สวัสดีครับวันนี้โค้ชเจนะครับจะ พามาดูหุ้นตัวหนึ่งกราฟทางเทคนิคที่ ทุกคนต้องมีในพอร์ตนะสำหรับคนที่ลงทุนระยะกลางและระยะยาวนั่นก็คือหุ้น AOT นะลำดับแรกนะฮะคลิกขวาขึ้นค่ากราฟไปนะฮะแล้วก็คลิกเลือกระยะเวลาหนึ่งปีนะฮะหนึ่งแท่งนะครับหนึ่งแท่งเทียนคือราคาเปิดและราคาปิดของหนึ่งวันนะย้อนหลังไปหนึ่งปีนะฮะล่าสุด นะครับก็คือสิบสี่ธันวาสองสิบก็ย้อนหลังไปเป็นสิบสี่ธันวาสิบเก้าประมาณช่วงนี้นะครับถามว่าทิศทางของราคาหุ้น AOT จะไปทางไหนนะครับไม่มีใครตอบได้นะฮะแม้กระทั่งโค้ชเจเราทำได้เพียงแค่ ดูแนวโน้มความเป็นไปได้จากการอ่านกราฟทางเทคนิคนะอันนี้เป็นโปรแกรม Trading View นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยดูโค้ชเจมาก่อนนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับถ้าดูด้วยนะหน้าเทรดของโค้ชเจใช้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบนะเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันเพียงอย่างเดียวนะครับคือโค้ชเจจะไม่มีหน้าเทรดที่ซับซ้อนนะครับบางท่านอาจจะใช้เทคนิคอื่นใช้ indicator ตัวอื่นนะครับก็ลองศึกษากันดูนะส่วนของโค้ชเจนะฮะถ้านะครับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบเอียงตัวขึ้นนะฮะจากซ้ายไปขวาลักษณะนี้คือหุ้นขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันอันนี้อันที่หนึ่งบวกกับราคาหรือว่าแท่งเทียนเนี่ยมีการเคลื่อนไหวอยู่เหนือค่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อันนี้ก็คือแนวโน้มขาขึ้นนะณตอนนี้เนี่ยเมื่อวานนี้นะฮะมีแรงเทขายมาราคาเปิดอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะฮะมาปิดที่ หกสิบสี่จุดเจ็ดห้า ถามว่าหุ้นจะไปทางไหนต่อนะครับลักษณะนี้เนี่ยโค้ชเจมองดูว่าเป็นลักษณะของไซด์เวย์นะครับตั้งแต่วันที่สิบพฤศจิกายนนะฮะถึงวันที่สิบสี่ธันวาคมนะฮะเมื่อวานนี้นะครับก็ประมาณสัก สักประมาณสักเดือนกว่าๆได้นะครับถ้าตีกรอบแนวรับและแนวต้านนะครับตีกันง่ายๆเลยนะฮะ ดูจากแท่งเทียนปัจจุบันนะครับ อันนี้คือแนวรับแนวรับอยู่ที่หกสิบสี่บาทรับมาได้กี่ครั้งหนึ่งครั้ง นะฮะสองครั้งสามครั้งครั้งนี้จะรับอยู่หรือไม่นะรอตลาดเฉลยไปดูแนวต้านด้านบนนะครับถ้ามีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับแรงซื้อกลับเข้ามาเนี่ยจะไปเจอแนวต้านที่ประมาณหกสิบเก้าบาทนะครับสำหรับใครที่เล่น ลักษณะของ swing trade นะครับอาจจะซื้อใกล้ๆแนวรับด้านล่างนะไปขายที่ใกล้ๆแนวต้านด้านบนก็ได้นะครับอันนี้เป็นไอเดียในการเทรดหรือหน้าเทรดอีกแบบหนึ่งนะครับเราไปดู indicator ตัวอื่นนะครับเราไปดูในส่วนของ อันนี้ลบก่อนนะฮะเป็น เอ็ม เอ ซี ดี ดีกว่า นะครับ เป็น เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ดูว่า ถ้าเราใช้ เอ็ม เอ ซี ดี ในการหาจุดเข้าซื้อและขายหุ้นตัวนี้จะเข้าซื้อเมื่อไหร่เราจะเข้าซื้อเมื่อเกิด Golden Cross Golden Cross นะฮะเส้นสีเงินตัดเส้นสีส้มหรือสีเหลืองนะครับขึ้นไป แท่งเทียนนะจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวขึ้นมานะฮะก็คือควรจะเข้าซื้อช่วงประมาณช่วงนี้นะฮะแท่งเทียนแท่งนี้นะครับแล้วก็ไปขายเมื่อเกิด dead cross นะฮะ dead cross ช่วงนี้สีน้ำเงินตัดสีส้มลงมานะครับแท่งเทียนเปลี่ยนจากสีเขียวนะเป็นสีแดงก็คือช่วงนี้นะครับถ้าคุณใช้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ในการจับจังหวะเข้าซื้อหรือขายหุ้นนะฮะช่วงนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงของการลงทุนเท่าไหร่ นะครับมันขึ้นอยู่กับกลยุทธ์และการหน้าเทรดและการวางแผนการเทรดของนักลงทุนแต่ละท่านนะฮะบางคนมองใช้ indicator ตัวนี้บางคนมองนะครับใช้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อย่างกรณีของโค้ชเจนะบางคนแผนการเทรดเป็นลักษณะของซื้อเมื่อย่อตัวนะครับถ้าจะมองว่าจุดนี้เป็นจุดย่อตัวเพื่อเข้าซื้อก็ได้ถ้ารับความเสี่ยงได้นะครับแต่ถ้ารับความเสี่ยงไม่ได้นะมอง แมค ดี อย่างเดียวนะครับก็ไม่ควรเข้าลงทุนก็ไปมองหุ้นตัวอื่นแทน นะครับลักษณะการมองหุ้นก็จะเป็นในลักษณะนี้ในส่วนของ ไอ เอส ไอ นะฮะมี เอียงตัวลงนะครับก็คือแรงซื้อก็ลดลงนะฮะมี มีแรงเทขายทำกำไรออกมาอยู่ช่วงประมาณสัก ห้าสิบสองจุดห้าแปด นะครับตรงนี้อ่ะเราไปดู indicator ตัวอื่นนะครับถ้ามองในส่วนของ indicator ตัวอื่นๆนะครับไปดูในส่วนของ Trend Ribbon กัน นะ Trend Ribbon นะ Trend Ribbon บอกว่าให้เข้าซื้อช่วงประมาณช่วงนี้ นะครับแท่งราคาแท่งเทียนแท่งนี้เลยนะก่อนหน้านี้ไม่มีนะ short คือขายนะ long คือซื้อไม่ได้ซื้อตรงจุดนี้ด้วยให้ซื้อตรงบริเวณนี้นะถ้าเชื่อ indicator ตัวนี้ก็เข้าซื้อในบริเวณนี้นะณตอนนี้เนี่ยยังเป็นแถบสีน้ำเงินอยู่แสดงว่ายังถือได้อยู่นะถ้าใครซื้อมาแล้วนะอาจจะยังไม่ต้องตกใจมากก็ได้ถ้าเชื่อ indicator ตัวนี้นะครับก็รอจนกระทั่งเกิดสัญญาณ short หรือสัญญาณขายออกมานะครับในส่วนของ indicator ในส่วนของ Super Trend นะฮะเราไปดูกันนะฮะ Super Trend ให้ buy นะฮะ buy ตั้งแต่แท่งนี้นะครับแท่งนี้คือแท่งที่สีเขียวนะฮะแท่งเทียนเกิดสีเขียวทะลุ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ซึ่งตรงกับหน้าเทรดของโค้ชเจพอดีนะครับก็ถ้าซื้อช่วงนี้นะฮะ ห้าสิบหกจุดสองห้า นะต่อให้ตอนนี้มันหล่นลงมานะฮะ ห้าสิบหกจุดสองห้า ก็ยังกำไรหุ้นหนึ่งประมาณเกือบสิบบาทได้ก็ยังถือได้อยู่เพราะว่ายังไม่มีสัญญาณ sell ออกมานะครับอ่าเราก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเชื่อ indicator ตัวไหนนะครับถ้ามอง indicator หลายๆตัวมีความขัดแย้งกันนะเราเชื่อตัวไหนเราเราตัดสินใจตาม indicator ตัวนั้นๆก็ได้นะครับ <coughs> ถามว่าราคาเนี่ยควรจะไปหยุดที่ราคาที่บริเวณไหนอันนะฮะโค้ชเจมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงโค้ชเจก็จะไปดูนะครับกรณีที่ช่วงที่ไม่มีโควิดนะครับก่อนหน้านี้นะฮะดูที่แท่งเทียนประมาณวันที่สิบเก้าพยสองสิบนะราคาหุ้นเนี่ยมันวิ่งอยู่ในกรอบช่วงประมาณสัก หกสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะฮะ ไปถึงประมาณสูงสุดก็ประมาณ แปดสิบจุดเจ็ดห้า นะหรือกรอบสั้นหน่อยนะฮะก็ เจ็ดสิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับวิ่งอยู่ในช่วงนี้ซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับ หกสิบสี่จุดเจ็ดห้า นะถ้าจะไปถึงประมาณกรอบก่อนที่จะเกิดโควิด หกสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ก็ยังดูเหมือนว่านะครับมีอัพไซด์ให้พอสมควรอันนี้เป็นข้อสังเกตส่วนตัวนะครับถ้าจะลงทุนนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่มีหุ้นนะครับอาจจะพิจารณาว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้นะครับ นะฮะก่อนที่เกิดโควิดเนี่ยราคาหุ้นมันอยู่ในช่วงนี้นะครับช่วงที่วิ่งอยู่ประมาณนี้ก็อาจจะมองดูว่ามีอัพไซด์อยู่ก็ได้นะครับในในช่วงนี้นะสิบห้ามกราคมหนึ่งเก้านะฮะสิบห้ามกราคมสองศูนย์นะฮะต่อไปก็เป็นสิบห้ามกราคมสองหนึ่งนะฮะตอนนี้เนี่ยราคาหุ้นมันตอบรับวัคซีนโควิดมองกันไปข้างหน้าแล้วนะครับว่าถ้าวัคซีนได้ผลนะครับราคาหุ้น มันจะกลับตัว <coughs> คืนสู่ภาวะปกตินะครับซึ่งก็เปิดแกลบสูงขึ้นมาทีเดียวนะถ้ามองในกราฟเทคนิคก็จะเป็นลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับหวังว่าข้อมูลสั้นๆเท่านี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนนะฮะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโค้ชเจเตือนเสมอนะฮะมีความเสี่ยงต่อการขาดทุนหรือมีกำไรได้ถ้ามีความรู้เพียงพอนะฮะโค้ชเจไม่สามารถรับผิดชอบต่อกำไรหรือขาดทุนที่นักลงทุนจะลงทุนในหุ้นตัวนี้ได้ นะครับเพราะเราไม่รู้ว่าคุณจะลงทุนนะครับที่ราคาไหนจะขายที่ราคาไหน cut loss ที่ราคาไหนนะฮะเป็นการมองทางกราฟเทคนิคเป็นไอเดียส่วนตัวเท่านั้นนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงต่อการขาดทุนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะในการไปทำการบ้านต่อสำหรับคนที่สนใจหุ้น AOT นะครับขอให้โชคดีในการลงทุนครับทุกท่านสวัสดีครับ